สวัสดีค่ะ วันนี้ Vrzell นะคะ จะมาแนะนำ product ใหม่ของเรานะคะ นี่คือเคส Keyboard บลูทูธนี่นะคะใช้งานยังไง นี่มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราที่มันมีระบบบลูทูธนะคะ ใช้ได้กับทุกรุ่นเลยนะคะอาจะเป็น iPad iPhone หรือแท็บเล็ตหรือว่าเป็น Android อะไรอย่างนี้ที่มีระบบบลูทูธเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อได้เลย ตัวนี้มาพร้อมกับเคสนะคะ เป็นเคสหนังสังเคราะห์นะคะพับเก็บใช้งานสะดวกสบายแล้วก็มีขาตั้งให้ด้วยตัวนี้นะคะ
มีหลายสีให้เลือกเลย
ใช่ มีหลายสีนะ สีม่วง สีฟ้า สีดำ สี แล้วก็มีสีชมพูด้วย เราไม่ได้เอามารีวิวนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลย นี่เลยนะคะ โทรศัพท์เอาเป็นโทรศัพท์รุ่น iPhone หก Plus นะคะ เอามารีวิวแบบนี้ง่ายๆเลยเราตั้งไว้ก่อนเลย งานขึ้นมา ตัวนี้ใช้ได้ถึงหน้าจอ หก นิ้วกันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้งานพิมพ์งานกันดูแล้วกัน กดตรงนี้เลยค่ะ ปุ่ม power ของมันนะคะ จะมีไฟสีฟ้ากระพริบเนาะ แล้วก็กดนี่เลยค่ะ connect จะมีอ่าตรงตรงสัญญาณบลูทูธเนี่ย มีไฟกระพริบขึ้นมา ทีนี้เรามาเปิดบลูทูธในเครื่องมือถือของเราเลย นี่ค่ะ มันจะเจอแล้วบลูทูธ Keyboard คลิกเข้าไปแบบนี้นะคะ มันจะถามหาตัวเลขให้เราเชื่อมต่อกับอ่าเครื่อง Keyboard ตรงนี้นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่มาแล้ว เจ็ดแปดสองสอง เราไปทำไปเลยค่ะ เจ็ดแปดสองสอง กด enter นี่ค่ะ พอมันเชื่อมต่อแล้วมันจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่ออยู่แบบนี้นะคะ อ่ะเรามาใช้งานกันเลย อันนี้เรามาพิมพ์งานดูแล้วกันพิมพ์โน้ตนะคะ อ่ะเรามาดูนะ เป็นภาษาไทยนะคะ ตัวนี้ลองรีวิวเป็นภาษาไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ สบาย เวลาแป้นตัวนี้มันจะมีแป้นหนึ่งที่มันบีบออกมาเป็นสามตัวแบบนี้นะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ F N ค้างไว้แล้วกดไปบอใบไม้ขึ้นมา สบายดีไหมคะกด enter ถ้าเราเปลี่ยนภาษากดตรงนี้นะคะ Caps Lock ขึ้นมา มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ ภาษาไทยกด Caps Lock อีกรอบนึง มันก็จะเป็นภาษาไทยแบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากตัวนี้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าได้มากขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้ เอ๊ะ แล้วทีนี้มีลูกค้าถามมาว่า เอ๊ะพี่มันใช้ได้กับพวก iPad Tablet ได้ไหมได้ ใช้งานยังไงตัวนี้นะคะ ถึงมันจะติดนี้เราสามารถแกะออกได้ นี่เลยแกะออกมาเลยค่ะ แล้วก็มาเชื่อมต่อกับ อ่า อันนี้มันมารีวิวเป็น iPad Pro แล้วกันเนาะ iPad Pro อ่ะ เอา iPad Pro มาตั้งตรงนี้ก็ยังได้เลยนะเนี่ยอ่านี่เลยเดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อกับตัว iPad นะ อันนี้เราเชื่อมต่อแล้วนะ ก็ทำเหมือนเดิม เชื่อมต่อเหมือนกับไอตัวโทรศัพท์เมื่อกี้เหมือนเดิมนะคะ นี่เราเอามาตั้งไว้เฉยก็ยังได้เลยอ่ะลองพิมพ์ search หาคำว่าอ่ะเรา search หาร้านเอาละกัน สบายดีนะสบายดี V R Sale C S O P กด Enter อ่านี่ค่ะง่ายๆเลยใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ก็คือสามารถใช้กับได้ทุกรุ่นเลยแหละที่มันอ่ามีระบบบลูทูธนะคะ ก็มีให้เลือกอยู่หกสีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทัก inbox มาเลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจ V R Sale ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ